ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พอจอยจากเดอะไทม์ยืนยันลิเวอร์พูลมีแผนที่จะเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพิ่มเข้ามาสู่ทีมของพวกเขาในช่วงเวลาที่เหลือในตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน หงส์แดงจำเป็นต้องมีการเซ็นสัญญากับกองหลังคนใหม่เข้ามาเพิ่มอีกหนึ่งคน หลังจากที่พวกเขาขายเจเรลคอนซ่าให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้วก่อนหน้านี้ ด้วยความไม่แน่นอนของอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้และบวกกับอาการบาดเจ็บที่มักที่จะเกิดขึ้นกับโจโกเมสเสมอและแม้ว่าอาร์เนอร์จะเปิดเผยว่าเขาสามารถจับไรอันกราเฟนแบกหรือวาตารุเอนโดมาเล่นในตำแหน่งนี้ได้ แต่แน่นอนว่าการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนั้นจะไม่ถูกมองข้ามไปอย่างแน่นอนสำหรับเวลาที่เหลือในตลาดหน้าร้อนนี้ เคอริส เอฟ ที รายงานว่าแอนโทนีกอร์ดอนก็ยังคงอยู่ในความสนใจของลิเวอร์พูลอยู่เช่นเดียวกัน ลิเวอร์พูลมีแอนโทนีกอร์ดอนปีกจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นตัวเลือกเพื่อเป็นเป้าหมายเสริมความแข็งแกร่งให้กับตำแหน่งปีกซ้ายหลังจากที่พวกเขาขายหลุยส์ ดิอาซออกไปให้กับบาเยิร์นมิวนิก แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าปีกทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสี่ ปีเป็นหนึ่งในรายชื่อสำคัญที่ลิเวอร์พูลให้ความสนใจในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยสโมสรกำลังพิจารณาเขาเป็นตัวเลือกสำหรับบทบาทปีกซ้ายหลังจากการขายดิอาซไปให้กับบาเยิร์นแล้ว และดูเหมือนว่าหงส์แดงน่าจะให้ความสำคัญกับกอร์ดอนมากกว่าโรดิโกที่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเนื่องจากกอร์ดอนเป็นนักเตะโฮมโกรนและสโมสรต้องการนักเตะอังกฤษที่เติบโตในบ้านมากขึ้นอย่างไรก็ตามยังไม่มีความคืบหน้าหรือการเจรจาใดๆกับฝ่ายใดๆในขณะนี้เกี่ยวกับการย้ายทีมที่อาจเกิดขึ้นนิวคาสเซิลไม่ต้องการขายเขาทำให้ข้อตกลงนี้ยากมากขึ้นเช่นกัน และความเป็นไปได้เดียวที่กอร์ดอนจะออกจากนิวคาสเซิลนั่นก็คือเขาอาจจะต้องแสดงความชัดเจนที่จะย้ายออกจากทีมคล้ายกับที่อเล็กซานเดอร์อีซักซึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้ในตอนนี้ ขณะนี้ยังไม่มีการพูดคุยหรือเจรจาเกี่ยวกับกอร์ดอนมีเพียงความสนใจที่เป็นรูปธรรมจากลิเวอร์พูลซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงและความเป็นไปได้ก็น้อยมากนอกจากนี้สโมสรยังมีชื่อที่เป็นรูปธรรมอื่นๆเช่นโรดิโกและมาลิกโฟฟาน่าซึ่งมีความสมจริงมากกว่า เดโรอาสรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการวางโรดิโกเอาไว้เป็นตัวแทนของหลุยส์ ดิอาซที่กำลังจะย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกแล้วในเร็วๆนี้ตามรายงานของสื่อยักษ์ใหญ่ของสเปนระบุว่าเรอัลมาดริดเองก็มีแผนที่จะทำการปล่อยตัวปีกทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ออกไปจากทีมในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้เช่นกัน หลังจากที่ผู้เล่นไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของชาบี้อลอนโซกุนซือคนใหม่ของทีมในฤดูกาลหน้า ตอนนี้เรอัลมาดริดยินดีที่จะยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่า เก้าสิบ ล้านยูโร ตามที่พวกเขาเคยตั้งเอาไว้ในตอนแรกกว่ามากอีกด้วยเพื่อทำการขายนักเตะรายนี้ออกไปให้ได้ในช่วงหน้าร้อนนี้และลิเวอร์พูลที่เสียดิอาซไปพวกเขามีโรดิโกอยู่ในรายชื่อของการเสริมทัพและผู้เล่นที่จะเข้ามาทดแทนในลำดับต้นๆของสโมสรอีกด้วย เดฟออคอปรายงานว่าซัลฟอร์ดซิตี้ทีมของแกรี่เนวิลตอบรับข้อเสนอของหงแดงลิเวอร์พูลในการดึงตัววิลไรท์กองหน้าดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปีที่มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลจะต้องเจอคู่แข่งตัวฉกาจอย่างอาร์เซนอลที่ทางซัลฟอร์ดได้ตอบรับข้อเสนอราว สี่แสน ปอนด์ไปแล้วเหมือนกัน ดังนั้นดีลนี้จะอยู่ที่ว่าสองสโมสรใครจะดึงดูดใจให้กับกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ได้มากกว่ากัน โดยที่นอกจากลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลทางแมนซิตี้เองก็ให้ความสนใจ แต่ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ สำหรับไรท์เป็นเด็กที่ขึ้นมาจากโครงการพัฒนาเยาวชนของซัลฟอร์ดที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Class of เก้าสิบสอง เติบโตขึ้นมาจนเล่นชุดใหญ่ไปแล้ว สี่ นัด และเปิดตัวชุดใหญ่ในเกม เอฟ เอ คัพที่พบกับแมนซิตี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายของหงแดงลิเวอร์พูลออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าเขาได้รับเลือกให้เป็นรองกัปตันทีมคนใหม่ หลังจากที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อำลาทีมไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาว่าอาร์เนอร์ สล็อตได้ตัดสินใจให้ร็อบโบเป็นรองกัปตันทีมคนใหม่แทนที่ของเทรนต์ซึ่งทำให้ร็อบโบได้รับข้อความยินดีจากผู้คนมากมายและสร้างความสับสนให้กับตัวเขาเอง ผมเห็นข่าวแล้วมีคนส่งข้อความมายินดีด้วยแต่ผมยังไม่ได้รับแจ้งอะไรจากทีมเลยนะ พวกเรามีกลุ่มผู้นำของทีมอยู่ทั้งผมโมซาลาห์ อลิสัน เบเกอร์และเฟอร์กิล ฟานไดค์แต่ผู้จัดการทีมยังไม่ได้คุยกับพวกเราคนไหนเลยแน่นอนว่าเราเสียเทรนในตำแหน่งรองกัปตันไปและตำแหน่งนี้ว่างอยู่แต่เราก็แค่ทำหน้าที่ของเราต่อไปเพราะเราทั้งสี่คนเป็นกลุ่มที่แน่นแฟ้นกันดีสิ่งที่ผมพูดไปไม่นานนี้ก็คือการช่วยเหลือนักเตะใหม่ๆที่เข้ามานั่นคืองานของเราที่จะต้องช่วยพวกเขาปรับตัวหรือช่วยพวกนักเตะอายุน้อยๆอย่างริโอเอ็นกูโมฮากับเทรเนียวนี่ให้เติบโตขึ้น เราอยู่ที่นี่มานานเรารู้ว่าต้องทำอะไรบ้างและรู้ว่ายากแค่ไหนที่จะรักษามาตรฐานตามที่แฟนๆคาดหวังเอาไว้แต่ถ้าเราให้ความรู้เล็กๆน้อยๆกับพวกเขาได้ก็หวังว่าจะนำเอาไปปรับใช้กัน ด้านอาร์เนอร์ สล็อตยืนยันว่าเขาได้เลือกรองกัปตันทีมคนใหม่ไว้แล้วแต่ยังไม่ได้บอกกับใครเท่านั้นเอง ก็มารอดูการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปว่าใครจะได้เป็นรองกัปตันทีมตัวจริงเร็วๆนี้นะครับ แอล เอฟ ซี Approve รายงานว่าริชาร์ดฮิวนับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรลิเวอร์พูลผลงานในการขายผู้เล่นออกไปหลุยส์ ดิอาซ หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ เจเรลคอนซ่า สามสิบห้า ล้านปอนด์ ฟาบิโอ คาร์วัลโญ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ เซฟฟานเดนเบิร์ก ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ควีเวียนเคลเลเฮอร์ สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ บ๊อบบี้ คลาร์ก สิบ ล้านปอนด์ เช่นอเล็กซานเดอร์โน แปดจุดห้า ล้านปอนด์ เนทฟิลิป สาม ล้านปอนด์ บิลลี่คูเมโจ หนึ่ง ล้านปอนด์ ฮาวิแบลร์ สามแสน ปอนด์ รวม หนึ่งร้อยแป ปดสิบแปดจุดสาม ล้านปอนด์ ผลงานในการคว้านักเตะเข้ามาใหม่ ฟอร์เดนเวียต หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ อูโกเอกิติเก้ หกสิบเก้า ล้านปอนด์ มิลอสเคอร์เคส สี่สิบ ล้านปอนด์ เจเรมี่ฟิมปง ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ จอร์จี้ มาบรัสวิลลี่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ เฟเดริโก เคียซ่า สิบ ล้านปอนด์ อาร์มินเปสซี่ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์ ริโอ เอ็นกูโมฮา ศูนย์ ปอนด์ เฟดดี้ วูดแมน ศูนย์ ปอนด์ รวม สองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ล้านปอนด์ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆสำหรับคนที่ไมเคิล เอ็ดเวิร์ดเลือกให้เข้ามารับตำแหน่งผอ.กีฬาในเวลานี้เองกับมือของเขาหลังจากเข้ารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการฟุตบอลของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป สิ่งที่อยากได้หรือสิ่งที่จำเป็นขอขอบคุณบทความจาก HOSSALONSO พอเติบโตเป็นผู้ใหญ่มักจะมาพร้อมกับมุมมองที่เปลี่ยนไปจากความตื่นเต้นในของขวัญที่อยากได้สู่ความพอใจในสิ่งที่จำเป็นกับชีวิตจริง เมื่อยังเป็นเด็กคริสต์มาสหรือวันเกิดคือช่วงเวลาแห่งความหวังว่าจะได้เครื่อง PlayStation ไฟว์ หรืออุปกรณ์ไฮเทคที่เพื่อนๆกำลังฮิต เด็กหลายคนอาจเบ้ปากหากเปิดกล่องมาเจอถุงเท้าคู่ใหม่หรือชุดเครื่องเขียนที่ดูไม่เร้าใจ แต่เมื่อโตขึ้นของขวัญที่ดีที่สุดกลับไม่ใช่ของวาววับราคาแพงหากเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันเช่นหม้ออบลมร้อนที่ช่วยให้ห้องครัวทำงานได้คล่องขึ้นรองเท้าแตะที่สวมสบายหรืออุปกรณ์อาบน้ำที่ช่วยลดเวลาเดินหาในห้าง ลองเปรียบเทียบในโลกฟุตบอลสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลแล้วอเล็กซานเดอร์ อิซักก็เหมือนกับเครื่อง PlayStation ไฟว์ ที่มาพร้อมเกมดังอย่าง จี ที เอ FIFA Call of Duty มีจอยไร้สายดีไซน์ล้ำกับหูฟังระดับ High-End ครบเซ็ต ถ้าให้เปรียบกับมื้ออาหารเขาคือเนื้อสเต็กพรีเมียมเสิร์ฟคู่ไวน์แดงรสเลิศหรือถ้าเปรียบกับทริปท่องเที่ยวอีซักก็คือทริปห้าดาวเที่ยวมาลดีฟที่ใครก็ใฝ่ฝัน แต่คำถามสำคัญคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการจริงๆตอนนี้ใช่สิ่งที่หรูหราเหล่านั้นหรือเปล่า ลุยส์ สตีลตั้งคำถามที่ชวนให้ขบคิดไม่น้อยบนหน้าเว็บไซต์ Daily Mail Plus ในเวลานี้ลิเวอร์พูลควรให้ความสำคัญกับอะไรเป็นลำดับแรกระหว่างศูนย์หน้าระดับพรีเมียมหรือกองหลังตัวกลางที่เข้ามาเติมเต็มแนวรับ คำถามนี้ไม่ได้มีคำตอบที่ตายตัวในกรณีของอีซักนี่อาจเป็นช่วงเวลาทองที่ลิเวอร์พูลจะได้เดินเข้าหาหากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีท่าทีเปิดทางการยื่นข้อเสนอที่เป็นจริงเป็นจังไม่ใช่แค่ตัวเลขแบบหยั่งเชิงอาจเป็นการกดดันให้นิวคาสเซิลต้องเผยไพ่ว่าพร้อมปล่อยหัวหอกสวีดิชออกจากทีมมากแค่ไหน ยิ่งพอข่าวการทาบทามเบนจามินเซสโก้ถูกจุดขึ้นความเชื่อมโยงก็ยิ่งเด่นชัด มองจากฝั่งนิวคาสเซิลการจะปล่อยอีซักออกไปคงไม่เกิดขึ้นหากพวกเขายังไม่มีตัวแทนที่มั่นใจว่าจะเข้ามาทดแทนได้จริงเพราะมีแค่วิลเลียมโอซูล่าหอกดาวรุ่งจากเดนมาร์กไว้ใช้งานเพียงรายเดียวคงไม่พอสำหรับการลุยฤดูกาลใหม่ กลับมาที่ฝั่งลิเวอร์พูลแม้แฟนบอลหลายคนคงอยากให้ทีมเสริมทั้งกองหน้าและเซ็นเตอร์ฮาล์ฟในตลาดรอบนี้ให้ครบจบทีเดียว แต่ถ้าต้องเลือกเอาก่อนสักอย่างการมีกองหลังที่ไว้ใจได้เข้ามาเพิ่มความลึก น่าจะเป็นของจำเป็นที่ตอบโจทย์สถานการณ์ของทีมมากกว่าในเวลานี้ ของขวัญชิ้นใหญ่แบบอีซักใครล่ะจะไม่อยากได้ แต่ในโลกแห่งความจริงโดยเฉพาะในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ บางทีลิเวอร์พูลควรเลือกสิ่งที่จำเป็นก่อน แล้วของที่อยากได้ค่อยว่ากันอีกที หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ